เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้วตามปกติ เมื่อคราวที่แล้วพูดถึงว่าพระพุทธองค์ ทรงเสด็จไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวันเพื่อจะโปรด ปัญจวิปัญจวัคคีย์ทั้งห้าด้วยธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งทุกๆพระพุทธองค์ตั้งแต่อดีตกาลมา จนถึงพระองค์พุทธ พระพุทธพระพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ มันเป็นธรรมเนียมละมั้งเนาะจะต้อง ไปโปรด หรือหรือว่าไปแสดงพระธรรมจักร ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน มาตลอด จนกระทั่งถึง ของของพระพุทธเจ้าของของพวกเราในในพุทธในพุทธกัปนี้ ในในศาสนาของพระพระพุทธองค์นี้ ก็ทรงแสดงเอ่อ มันเป็นมันเป็นเหตุอย่างนั้นเองอะนะ ซึ่งอาตมาก็เชื่อว่า เรื่องราวอย่างเนี้ย ไม่มีใครไปแก้ไขได้ ไม่มีใครไปแก้ไขได้ มันเป็น มันเป็นกติกามันเป็นกฎของเขาโดยอัตโนมัติ ซึ่งพวกเราไม่ไม่รู้หรอกนะแต่ว่า ธรรมเนียมเขาเป็นอย่างนั้นนะ หรือกฎกติกาของโลกเขาเป็นอย่างนั้น เราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ ไปไปที่ป่าอื่นไม่ได้เหรอไปที่ป่าอื่นไม่ได้เหรออย่างเงี้ย <laughs> มันไปไม่ได้ เพราะกติกาและกฎของเขาเป็นอย่างนั้น อืม เหมือนอย่างกับชีวิตของพวกเราที่เกิดมาเนี่ย มันทำไมไม่พลิกผัน ได้ เพราะเหตุของเราสร้างมาอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่า จะอืมมันก็พลิกไม่ได้อยู่ดีอะนะ อ่ะ ต่อไป ก็ทรง พุทธดำเนินเพราะว่าพระองค์จะไม่ใช้ฤทธิ์เหาะไปอย่างกับพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆแล้ว ก็ทรงดำเนินไปเพื่อไปพบกับอุปการชีวก แล้วจะได้สนทนากันแค่สนทนานะไม่ได้แสดงธรรม ก็ทรงเปล่งแสงฉับพลันนรังสีไปตรง เดินไปโดนมามันคา สู่ป่าอิสิปตะปัตตนมฤคทายวัน ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเห็นแสงโอภาสมาโอ้โหอย่างนั้นก็ เห็นไกลๆเอ๊แสงอะไรนะพวกเรา ชักเริ่ม มีความหวั่นวิตก หวาดหวั่น ในพระในใน ในใจว่าเอ๊แสงอะไรมองไปทางซ้ายมองไปทางขวา พระพุทธองค์ก็ยังคงเสด็จดำเนินมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงใกล้ จนกระทั่งมาถึงใกล้ ก็จำได้ ว่า นี่คือ พระ เจ้าชายสิทธัตถะ จำได้ ก็จำได้แล้วก็ ตั้งกติกาสนทนากันนะว่า นั่นน่ะ มาแล้วนะคงจะ อยู่ลำพังเพียงผู้เดียวเนี่ยคงจะลำบาก ไม่ไม่สบายไม่มีคนคอยอุปถัมภ์อุปถากไม่คอยไม่มีคนคอยดูแล คงจะลำบากคงจะมาแสวงหาพวกเราแล้วนะ <laughs> ก็ตั้งกติกากันเลยบอกว่าเรา ไม่ต้อง ทำความเคารพไม่ต้องลุกลับไม่ต้องลุกรับไม่ต้องไม่ต้อนรับ ไม่ กระทำ โดยความเคารพก็แล้วกันนะ เพราะว่าคิดว่า พระพุทธองค์นั้นคงจะมาด้วยความลำบากอะด้วยความลำบากกายลำบากใจอยู่ผู้เดียว คงมาหาเราวันนี้เราเอาเพียงแต่ว่า ตั้งกติกากันไว้ เอาเพียงแต่ว่าเราจะ ปูอาสนะเอาไว้ พระองค์จะนั่งก็นั่ง เพราะว่า ขัตติยะเพราะว่าชาติตระกูลของพระองค์น่ะ คือ คือเจ้าคือกษัตริย์นั่นเอง ก็เลยปูอาสนะไว้ให้ถ้าจะนึกอยากจะนั่งก็นั่ง ถ้าไม่นั่งก็ตามใจอยากจะไปทางไหนก็แล้วแต่ตามใจของท่านเถิดนะ ก็ตกลงกติกากันไว้อย่างนี้ อ่ะคราวนี้มาดูเนื้อความ เนื้อความของเขา ครั้นเพ่งพินิจตระหนักเนตรก็รู้จักจำได้ว่าพระมหาบุรุษราชเสด็จมาจึงเจรจาแก่กันว่า ดูกระท่านผู้เนรทุกข์ ผู้นี้คือองค์พระสมณโคดมเสด็จมาเที่ยวแสวงหาเรา และพระองค์ละเสียซึ่งมหาปณิธานกิริยาแสวงหาบิณฑบาตฉัน พระสรีระรูปชวีวันก็ผ่องใสสวภาคผิดกว่าเก่าก่อน เป็นอันมาก ที่ไหนจะสำเร็จ เป็นพระโพธิญาณ ชรอยจะมีความรำคาญไม่สบายพระทัย เสด็จอยู่ไม่ได้แต่เพียงพระองค์เดียวจึงเที่ยวสืบเสาะแสวงหาเรา เราอย่ากระทำปัจจุคมนาคมการต้อนรับ คมนาการต้อนรับ อย่าไหว้อย่ากราบอย่ารับบาตรและจีวรเห็นไหม <laughs> ตกลงกันไว้เลย ปูลาดแต่อาจไว้ ถวายพระองค์ด้วยเธอเป็นวงกษัตริย์ขัตติยมหาสกุลอันประเสริฐสูงสุดสูงใหญ่ เธอชอบพระทัยจะนั่งหรือจะไม่นั่ง จะเสด็จไปสู่ที่ใดก็ตามแต่ปรารถนา พระปัญจวัคคีย์ภิกษุตั้งกติกาสัญญา แก่กันดังนี้แล้วก็ปูลาดแต่อาสนะไว้รับเสด็จต่างองค์ก็นั่งเพิกเฉยเสียไม่ได้กระทำปัจจุคมนาการ ต่างคนก็ทำเป็นเฉย <laughs> ไม่ไม่ยอมไม่ยอมกระทำความเคารพคารวะละ เหตุอัศจรรย์เกิดขึ้น เกิดขึ้นอย่างไรลืมกติกาเลยโยมนะ ลืมกติกาที่ตั้งกันไว้เมื่อพระพระพุทธองค์เสด็จมาใกล้ๆก็ลืม ลืมเลยด้วยพุทธานุภาพของพระพุทธองค์เนี่ยที่ตั้งกติกากันไว้ในจิตนั้นลืม <laughs> ลืมเลยว่าเราตั้งกติกากันไว้อย่างนี้อ่า สมเด็จพระศาสดาส่วน พระพุทธองค์นะทรงทราบความในใจของ ของปัญจวัคคีย์ทั้งห้าอยู่แล้ว ทรงทราบอยู่แล้วแต่ก็ไม่ ไม่ ไม่โกรธเคืองอะนะเพราะว่ามีมีมีความเมตตาเป็นที่สุดแล้วในพระพุทธองค์ไม่มีความโลภโกรธหลงอยู่ในค้างคาในใจ สมเด็จพระศาสดาจารย์พระพุทธองค์ก็ทรงทราบในวาระจิตอ่าเห็นไหม แห่งพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นด้วยอำนาจพระสัพพัญญุตญาณ มีกระมวลสันดานกอบไปด้วย พระกรุณายภาพ การุญยภาพอยู่โดยปกติ ก็เสด็จ ไปสู่สำนักดุจเคยมาแต่ก่อน ก็เสด็จเข้าไปสู่ สำนักดุจเคยมาแต่ก่อนส่วนพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เมื่อเห็นพระกพระมหากรุณา เสด็จมาสู่ที่ใกล้ก็เผอิญให้ลืมสติเลยนะ เผอิญให้ลืมสติที่สัญญากันไว้ ด้วย เดชพุทธานุภาพบันดาลให้บังเกิดจิตประ ประสัน นาการเคารพโดยยิ่ง มิอาจนั่งนิ่งอยู่ได้ ต่างองค์ก็อุฏฐาการออกมาต้อนรับคำนับนบนอบอภิวาทองค์หนึ่งรับจีวรและบาตรองค์หนึ่งถวายน้ำชำระ พระบวรบาทยุคน องค์หนึ่งเอาน้ำเชิงเอา องค์หนึ่งเอาเชิงบาตรมาตั้งรองรับบาตร องค์หนึ่งทูลเชื้อเชิญให้นั่ง ทรงนั่งเหนืออาสน์อันปูลาดไว้ องค์หนึ่งเอาพัดมาถวายรำพายพายุสัมผัส พระกรัตกายินทรีย์ ลืมกันเลยเอา สิบเอ็ดนาทีกันแล้วลืมกันเลยที่ตั้งกติกากันเอาไว้อะนะ ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่กันคนละอย่างละอย่างละอย่าง <laughs> อ้าววันนี้ก็ สิบนาทีเข้าไปแล้วนะ พรุ่งนี้ค่อยมาพบกันใหม่ ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร